สรุปผลดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว ประจำเดือนพฤศจิกายน วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยนายนาฤเบศ ลือเรื่องครู และนางธิดารัตน์ นินทสิงห์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสรุปผลดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสกร.จังหวัดยโสธร
วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้บริหารสถานศึกษา ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรสกร.อำเภอป่าติ้ว รับการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานตามระบบการควบคุมภายในด้าน การเงิน บัญชีพัสดุของสถานศึกษาในสังกัด วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรสกร.อำเภอป่าติ้ว ให้การต้อนรับ นายสุรพงษ์ ทิพโอสถ พร้อมด้วย นายธีรวุฒิ ชัยนนท์ หัวหน้ากลุ่มงาน ในการพบปะพูดคุย ประสานขอความร่วมมือในการสนับสนุนภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง ณ สกร.อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการเทียบระดับการศึกษา ในรูปแบบออนไลน์ผ่าน Microsoft Teams ณ สกร.อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมการประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับการจัดเตรียมงานประเพณีลอยกระทงอำเภอป่าติ้ว ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอันดีงามของอำเภอป่าติ้วให้คงอยู่สืบไป ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลป่าติ้ว วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว ดำเนินการประชุมบุคลากรสกร.อำเภอป่าติ้ว เพื่อวางแผนการดำเนินงาน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้บุคลากรดำเนินการจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาสกร ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยนายนฤเบศ ลือเรื่องครู นางสาวสุจิตรา แสนเสน่ห์ ครูกศน.ตำบล นางสาวโชสิตา ทองสิงห์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมความมั่นคง ดำรงศาสตร์พระราชา น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อสกรยโสธร สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยนายนฤเบศ ลือเรื่องครู และนางสาวรัชชา สินทุธนาชัย ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการจัดทำข้อมูลนักศึกษา เพื่อนำเข้าระบบการจัดสอบ เอ็น แนค ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อสกรยโสธร วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว ร่วมเป็นเกียรติในพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีนางวิชุดา เข็มเพชรนายอำเภอป่าติ้ว เป็นประธาน สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรสกรอำเภอป่าติ้ว ร่วมทอดถวายกฐินสามัคคีอำเภอป่าติ้ว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดบ้านคำกลาง หมู่ที่ เก้า ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว ดำเนินการประชุมบุคลากรสกรอำเภอป่าติ้ว เพื่อวางแผนการดำเนินงานการจัดกิจกรรม ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้บุคลากรสกรอำเภอป่าติ้ว ร่วมทำบุญตักบาตรงานปฏิบัติธรรม ปริวาสกรรมณ วัดป่าหนองชุม บ้านหนองชุม ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยนางสาวสุจิตรา แสนเสน่ห์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมตรวจคัดกรองข้อมูลประกอบการคัดกรองศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อสกรยโสธร ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว ดำเนินการประชุมบุคลากรสกรอำเภอป่าติ้ว เพื่อวางแผนการดำเนินงานการจัดกิจกรรมต่อโครงการ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วชิราวุธ วันสมเด็จพระมหาธีราชเจ้า นางปรียานุช อุ่นใจครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยบุคลากรสกรอำเภอป่าติ้ว และคณะลูกเสือวิสามัญ สกรอำเภอป่าติ้ว ร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นางปรียานุช อุ่นใจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยนายนฤเบศ ลือเรื่องครู ร่วมพิธีเปิดโครงการสืบสานประเพณีเทศกาลวันลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา นางปรียานุช อุ่นใจ ร่วมเข้าเฝ้ารับเสด็จและส่งเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารวิทยาวัฒนา ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ร้อยโทจำนง นนทมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานสกรจังหวัดยโสธร ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานและมอบนโยบายตามภารกิจ เพื่อให้สอดคล้องกับจุดเน้นการดำเนินงาน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของ นางสาวกนกพรพันธ์ แถวนาชุม ครูผู้สอนคนพิการย้ายสถานที่ปฏิบัติหน้าที่ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นางปรียานุช อุ่นใจครู พร้อมด้วยนายนฤเบศ ลือเรื่องครู และนางสาวโชสิตาทองสิงห์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมคณะผู้บริหารข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงานเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง และติดตามการปฏิบัติงานเพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ สกร.อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร